อะไรอย่างเงี้ยวายเต็ม
ตอนนี้มันเต็มตัวแล้ว
ตอนนี้แบบเต็มตัวละ
ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการลุ้นดีกว่าลุ้นว่าจะมีคู่ไหม เพราะในเรื่องของ top form ผมก็ยังไม่มีคู่ด้วย ไม่รู้ว่าจะได้คู่ใครหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขาก็กำลังเขียนบทอยู่ใช่ครับ
Challenge ไหมคะสำหรับแบบซีรีส์ boy love สำหรับเต้ย
challenge นะผมก็ challenge นะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี แต่ก็ สมัยนี้แล้วเนาะมันก็เป็นอะไรที่เปิดรับแล้วก็กว้างมากขึ้นความรักมันก็มีหลายรูปแบบ ผมว่า ยังไงก็ต้องทำให้ได้ครับ ในมุมของนักแสดงใช่
เสน่ห์ เสน่ห์ของซีรีส์วายที่ได้มองเห็นอะไรเนี่ยเสน่ห์ของมันคืออะไรสำหรับเราที่มองเห็นแล้วแบบ
อ่า เสน่ห์คือเราจะเห็นแล้วเราจะ เฮ้ยยิ้มไปโดยที่ไม่รู้ตัว เราจะแบบยิ้มไปกับมันเพราะบางที่ผมดูอย่างซีรีส์เรื่องที่ผ่านมาที่เล่นไปก็เฮ้ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นศิลปะอีกรูปแบบหนึ่งแล้วก็เป็นความน่ารักโดยมันจะทำให้เรายิ้มแล้วก็สนุกหัวเราะไปกับมันโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยไม่ต่างอะไรจากซีรีส์ละครทั่วไปเลยครับ
กลัวคนจะจำภาพไหมคะต่อจากนี้แต่จริงๆโลกมันเปิดกว้างอย่างที่บอกนะแต่ว่ากลัวคนจะลืมภาพเราไปไหมว่าเราแบบละครชายหญิงเราก็ยังแบบ
ใช่ ใช่
รับได้นะ
ยังรับอยู่
รับ
รับได้นะ
จริงๆจริงๆผมก็มีละครชายหญิงไว้ในสต็อกอยู่ก็มีเยอะพอสมควรเลยครับตอนนี้แต่ก็ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วย
อ่าแต่จริงๆคือมีนะแฟนๆต้องรอ
ใช่ อืม ก็มีเหมือนกันครับผมต้องรอครับผมมีอยู่สองสามเรื่องได้ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ ในช่วงที่ถ่ายอะค่ะมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่เราถ่ายวายไหมคะพี่เตยช่วงนั้น
ถ่าย
สวิตช์อารมณ์ยากไหมช่วงที่ถ่ายชายหญิงแล้วเดี๋ยวถ่ายวาย
อ๋อ อ๋อ ถ่ายชายหญิงคือถ่ายจบเรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้เหลือชายชายแล้วครับ
อืม
อืม
ใช่
ฐานแฟนกว้างขึ้นไหมคะพี่เต้ยหลังจากแบบพอมาเล่น
ฐานแฟน
กระโดดมาแบบวาย
เออก็มีครับมีต่างชาติมากขึ้นครับผมก็ต้องขอขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามผม <laughs> ด้วยก็ฝากติดตามคอนเทนต์ต่างๆผมในช่องทางต่างๆด้วยครับ
หรือก่อนหน้านี้แบบเคยมีแบบแฟนๆแบบเคยเชียร์หรือ spoil แบบว่าให้แบบพี่เต้ยกระโดดเข้ามาวงการซีรีส์วายไหมพี่
มีครับผม
ใช่ไหม
มีบางคนก็บอกอยากเห็นพี่เต้ยเล่นวายอยากเห็นพี่เต้ยเล่นนี่โอเคได้ตอนนี้เข้ามาแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับคนที่บอกว่า
เออ
อยากเห็นพี่เต้ยเล่น
อยากเห็นเนาะ
อยากเห็นอย่างนี้เข้ามาเต็มตัวแล้วครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
เออ ค่ะโอเคยืนยันว่าก็ยังรับอยู่ทั้งงานชายชายและชายหญิง
ใช่ใช่ครับใช่
โอเคติดต่อมาได้ทุกงานแสดงใดๆ
ติดต่อมาได้ครับผมติดต่อมาได้ครับติดต่อมาได้ครับตอนนี้ต้องการงานครับผม
เออ ต้องการงานเนาะเออโอเค
<laughs> ใช่ครับ
อ่ะเห็นว่าอีกงานหนึ่งไป
วิ่งมา
วิ่งไป
เออ
อาใช่ครับไปวิ่งที่ชิคาโกมาครับผมใช่
ที่ไหนมาครับพี่เต้ยครับ ประสบการณ์เป็นยังไงบ้าง
สนุกมากครับ สนุกมากแล้วก็มีนักวิ่งคนไทยหลายท่านไปร่วมเยอะเลยอย่างที่รู้ก็มีพี่แอนทองประสม
ครับ
ไปด้วยแล้วก็มีทีมชาติไปด้วยหลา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 ยท่านเลยแล้วผมเองก็ไปในนามของแบบ Adidas แล้วก็ทาง Garmin ด้วยก็ตั้งใจทำลายสถิติตัวเอง ให้ได้แล้วก็ทำสำเร็จครับผม
ทำลายสถิติได้ยังไง
ทำเวลา ทำลายสถิติตัวเองได้ประมาณ2นาทีครับผมจาก2ชั่วโมง52เป็น2ชั่วโมง50นิดๆครับ
เราวิ่ง
ใช่
มันเป็นมาราธอนใช่ไหมพี่
มาราธอนครับ42.195กิโลครับผม ใช่ก็ดีใจครับผมซ้อมมาหลายเดือน
อืม
ซ้อมมาหลายเดือนมากซ้อมมาตั้งแต่เมษาเพิ่งได้มาแบบ จริงน่าจะประมาณ7 เดือนได้ครับ7 เดือน7 เดือนทุ่มเทกับมันเต็มที่แต่ก็ดีใจถึงเวลาจะลดลงคนอาจจะมองว่านิดเดียวแต่มันก็ ยิ่งใหญ่สำหรับผม
นานแค่นี้
ใช่ครับ
แล้วอย่างก่อนไปวิ่งเนี่ยเรามีแบบตั้งเป้ากับตัวเองไหมว่าแบบจะต้องเวลาเท่าไหร่อะไรยังไงอย่างเงี้ย
ตั้งเป้าครับตั้งเป้าไว้แต่เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าตั้งเป้าใหญ่ก็คือเวลาอาจจะลงกว่านี้แต่ว่าเป้าจริงๆแค่เวลาดีกว่าเดิมเท่านี้เราก็ดีใจแล้วครับ ใช่เพราะเราอุตส่าห์ทุ่มเทกับมันแบบ แบ่งเวลาไหนจะต้องตื่นเช้ามาซ้อมไหนจะต้องถ่ายละครถ่ายซีรีส์อะไรอย่างนี้ด้วยก็ถือว่าภูมิใจแล้วครับ
ระหว่างทางเจอแบบอุปสรรคหรือว่าแบบอากาศสภาพอากาศมันไม่เป็นใจยังไงบ้าง
เจอเหมือนกันครับบางวันก็เจอฝนตกก็ต้องเปลี่ยนตารางซ้อมบางวันมีถ่ายละครถ่ายซีรีส์ติดกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับตารางซ้อมของเราจัดตารางชีวิตให้มันแบบลงตัวพอดีแต่ก็ต้องขอบคุณครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างที่คอย support ผมในเรื่องของ ที่ผมสิ่งที่ผมอยากจะทำเขาก็คอย support หมดครับ
แล้วพอไปแข่งไปตอนไปลงสนามจริงนะคะแบบสภาพอากาศจะไม่เหมือนบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยต้องปรับตัว
ใช่ จริงๆแล้วแดดเขาแรงมากนะ มีแค่ช่วงแรกๆที่เย็นหน่อย ช่วงแรกๆ5 ถึง 10 กิโลแรกอาจจะเย็นหน่อย แต่ว่าพอแดดมาคือแบบแรงมาก น่าจะพอๆแดดแรงพอๆกับไทยได้ครับ ใช่
โอเค
เดี๋ยวเราไปค่อยๆเหมือนกันนะ
ประมาณนี้ครับพี่เต้ยครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต้ย insert นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไว้ค่อยงานหน้าด้วย
ไม่ไหวละ
งานหน้าเมื่อไหร่นะ
เดี๋ยวก็มี
<laughs> โอเคได้ครับ
การไม่มี
เนี่ยเดี๋ยววิ่งนี่เลยนะ เดี๋ยวพี่เต้ยวิ่งจากนู่นมานี่นะ อยากได้ insert วิ่งนะคะ
<laughs> ชุดนี้เลยเหรอ
ม้วนไปเลยพี่ม้วนไปเลย เอาครับพี่
โอเคไหมคะพี่เฮา
ค่ะพี่เต้ย
พี่เต้ย
ขอข้างหลังนิดนึงค่ะ
อ๋อข้างหลังนะ
ก็มีนะคะ
อ๋อโอเค ว่าจะทำอะไร
หนึ่งสองสาม แน่นอนนะคะ